เมื่อยไหลจะแต่งฮะ ไป เอ๊ะ
เมื่อ
เอาไหมแม่วันทูที่เอาไหมเด้อพี่ไหมเด้อแม่เด้อ
<laughs> หิวเลย นิดนึงครับเบาๆไปเบาๆไปคอๆไป อามาเรามาเปิด
ขอบคุณพี่แนนค่ะยูกิแดนซ์ที่น่ารักเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน
ครับผม ทีมเป็นไงบ้างทีมเป็นไงบ้างซ้อมเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
แต่งงานนะ ผู้ใดสิแต่งงานมันไวโพดแม่อย่าฝากมากดตะกร้าก่อนมือนี้มา
<laughs>
น้องยูหิวไหมไม่หิวค่ะปวดหลังมากค่ะตอนนี้ถ้าเต้นเลิศมากถ้าเต้นเลิศมากถ้าเต้นเลิศมาก
มาครับมาครับ
มาค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะพี่พี่แม่แม่เสียงดังดีจังเลยก็ดีเอาเอานี้ก่อนค่ะมันไก่ไหมค่ะ
มาใกล้ไหมมาไปฝั่งนี้
ตะกี้ของพี่เจนี่กดแป้งไปแล้วสี่จะกดอะไรดีนะ
มามาอีกห้าสิบคนครับอีกห้าสิบท่านครับอีกห้าสิบท่านเท่านั้นฮะ
ขอจอเข้าใจหนึ่งแสนใจแตกไหมนะ
<laughs> ได้เลย
ไปหาน้ำยาแก้ปวดหลังดื่มกันได้เลยโอเคเราจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
มาครับ
อย่าเลย
หนึ่งคำครับอีกหนึ่งคำเปิด
I love แฟนคลับที่สุดใน The World
เปิดหรือยังฮะเปิดหรือยังฮะ
มา แสนแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ผมมีกระดิ่งให้กดแล้ว
แล้วเปิดราคาพิเศษกันนะพี่เจนนี่ ฮะ ตัวนี้
อ๋อมีมีอะไรใหม่ๆมาอีกนะคะวันนี้มีอะไรใหม่ๆมาเสิร์ฟ
Tone up
เออ tone up ครีมอุ้ยแพ็กเกจน่ารักมากแพ็กเกจแบลมากแบลเหมือนคนขายเลย
เราแพ็กเกจนี้มันเล่นได้ไหม มันเล่นได้ มันเล่นได้อยู่ค่ะ
อืม
พี่ไปรัชดากันนะจ๊ะว้าวได้เลย อ่า tone up ครีม
คือความจริงแล้วสองสีนี้เหมือนกัน แต่พี่อะชอบสีชมพู
ค่ะ
พี่ต้าก็บอกน้องมันดูผู้หญิงเกินไปพี่ผู้ชายใช้ไม่ได้ พี่ต้าก็จะเอาแบบสีที่มันดู normal ทั้ง
อ่า
เป็นยูนิเซ็กทั้งผู้ชายผู้หญิง
ค่ะ
ข้างในเหมือนกันเถียงกันเรื่องสีไม่จบก็เลยทำออกมาตัวสอง
ค่ะ อ๋อต่างกันแค่แพ็กเกจใช่ไหมคะ
ใช่
อุ้ยแต่แต่แต่น่ารักนะคะเนี่ยแพ็กเกจน่ารักมาก
ผมชอบความแบบ present ของพี่น้ำหวานมากที่บอกว่ากล่องเขาแบบว่ามีอะไรให้เล่น
เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะว่าน้องคือ
คือ <laughs> คือคือว่าเอ่อเรามาทดสอบกล่องก่อน
อ๋อไหน เอาแบบนี้ อุ้ยเขามีแบบเสียงนะ
คิดเออคิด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 ดีๆนะทางบ้านนะ
เออ
<laughs> เป็นความแบบ
คนเล่นน่ะล่ะคิดว่าดี
คิดดี เป็นการสับไพ่ซ้อมซ้อมถ้าเกิด อ่ะมาต่อต่อต่อ
อ่า นี่นะคะหนึ่งสองสาม
ครับผม
tone up ครีมเดี๋ยวเด้อบีบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นี่อันนี้มืออ่ะโอเคไป
มาครับ
อย่าเฝ้าเล่นก็ดีให้
มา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  หาเลย
ว้า บีบเยอะไปหน่อยนะคะ
เยอะไปไหม
มันมันจะเปื้อนแขนเสื้ออุ้ยขอบคุณค่ะ
บีบแขนขึ้นมาโอ้ขอบคุณครับ อือหือ
ฉ่ำๆเลย
ฉ่ำๆเลยนะฮะ
อ่าน้องยูกิ
ฝันดีนะครับคืนนี้
เราควรโฟกัสอะไรก่อนครับเนี่ยระหว่าง tone up กับฝั่งนี้ครับเนี่ย
เอาเอาเอา tone up ก่อน
น้ำ องุ่นครับเนี่ยเอา tone up ก่อนครับมามา tone up นะครับพี่พี่ๆเปิดราคามาแล้วนะครับที่
เฮ้ย เนื้อเขาบางเบามากเลยนะคะ
อ่า
บางเบาเกลี่ยง่ายนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ
ไม่เหนียวเนื้อหนานะครับ
เออไม่เหนียวหนืดหนะกับกำลังสีบา
เนื้อหนานะครับผม
นี่
นี่คือไม่
เฮ้ย
ใครปักตะกร้าเนี่ยต้องเลือก
เฮ้ย อุ้ยแล้วกลิ่นหอมมาก
เอาลบอันนี้ก็แมนลบอันนี้
ฮะ
ลบ
อะไร
เอาอะไรสีแดงๆอะไรคืออะไร
แผล
อ๋ออ๋อ ฝั่งนี้ถูกแล้วเออ
อุ้ยกลิ่นหอมมากคุณนะ แล้วเห็นไหมคะอันอันที่หนูลงไอ้อะไรนะ ลิปสติกนะหายไปเลย
แล้วขวดเขาน่ารักมากนะจำ
ใช่ขวดเบลมาก
เห็นปะเห็นสีปะ
สีเบลมากแพ็กเกจน่ารักแพ็กเกจจื้อแพ็กเกจเลิศ
เป็นสีเหลืองนะนี่เป็นสีเหลือง
อันนี้คืออันอันนี้สีเหลืองอ่ะ
อ่า
แน่ขาวขึ้นมาเลยใช่นี่
นี่
อุ้ยเขา up ผิวขึ้นมา หนึ่งถึงสองระดับเลยนะคะเนี่ย
ใช่ แล้วตัวนี้มันมีวิตามินซีพอสินค้าที่เป็นวิตามินซีขวดต้องเป็นขวดแก้ว
อ่า
ไม่ใช่ขวดพลาสติกค่ะ
ค่ะไม่กองแกงนะแพ็กเก
อ่า
อืม
จนะ เขามีลูก
มาไลฟ์
ถ้าผมว่าพลาสติก
เล่นนะ
ในยูกิกับพีพีจะมากะโหลกกะลาไม่ได้นะ
นะ
อ่
คะต้องแก้ว
เออ
า
อ่า
เออ
เนี่ยตะโกนเลยลูก
<laughs>
อุ้ยแล้วกลิ่นหอมมากเลยนะคะ มีมีโปรดีๆไหมคะ ซี อี โอ ค่ะ
อะอะไรนะคะ
นี่ครับเนื้อ
มีโปรดีๆไหมคะวันนี้
มีโปรค่ะวันนี้นะคะตอนนี้
เนื้อ tone up ฮะ
ในสต็อกเหลืออยู่แค่สี่สิบขวดสุดท้าย
สี่สิบขวดสุดท้ายสำหรับไลฟ์นี้
อืม
จากเก้าร้อยเก้าสิบบาทอันนี้เปิดแล้วต้องหมดนะโชว์พลัง
อ่ะ โชว์พลัง
เหลือสองร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
จากเก้าร้อยเก้าสิบบาทเหลือสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
แล้วมันน่าจะมีคูปองจาก TikTok อีกนะเนี่ย
โอ้
นี่อันนี้เห็นได้ชัดเลย
เออเออเออ
นี่
เหลือสองร้
เออเออ
<laughs> เห็นได้ชัดมากอันนี้
อยยี่สิบบาทค่ะ
คูปองจาก TikTok ลดไปอีกเหลือสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ
โห อย่าลืมกดคูปองนะคะแม่แม่จ๋ามาเลยจ้ะ
ไม่เห็นได้ชัดเลย ดูดิคนละสีเลยอะ
ใช้กับหน้าเลยนะ
ดู
แล้วมันไม่ติดเสื้อนะคะ
คะใช้กับหน้า เออเลิศเลิศ
เสื้อเลยค่ะ
เนี่ยอันนี้สีเดียวกับ
อุ้ย
อ่ะ
หน้าใช่
เราไม่ติดเสื้อจริงด้วยเหรอ
เอ้าทำไมอ่ะ
อ่าตัวนี้นะคะเหลือสองร้อยยี่สิบบาทจ้า
กดโค้ดส่วนลดด้วยนะคะแม่แม่จ๋าเลิศมากแล้วกลิ่นหอมมากเลยนะคะ
มาหรือยังคะราคามาแล้วค่ะ
เป็นนวัตกรรมอีกแล้วนะครับที่นี่ <laughs> แบบไม่ติดเสื้อนะ
เริ่มเลยอะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆอ่า
แบบเวลาโดนเสื้อดำอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นคราบไม่ติดเลย
จริงเหรอจริงไหมพี่
จริงค่ะ
ทำไม
ได้หนึ่งเจ็ดเก้าเลิศมาก
อ๋อ อื ม มาครับขึ้นตะกร้าแล้วนะครับขึ้นตะกร้าแล้วจ้า
มา
แสดงว่าได้คูปองไม่เท่ากัน
สองร้อยห้าสิบเก้าบาทจากเก้าร้อยเก้าสิบนี้ถูกมากแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนเหมือนแจกอ่ะเดือนเนี้ย
มันแตกแล้ว
มันแจก มาเลยค่ะแม่แม่ใครที่ผิวแล่นะคะ
เพราะแบบ
แต่งหน้าแล้วหน้าฉันคอใครนะคะ เอานี่ไปทานะจ๊ะ ใครที่ผิวแล่นะจ๊ะ
ครับผม
มาเลยจ้า ใครที่
มานะครับมานะครับ
เออแต่แต่เขามีความแบบว่ามีความลื่นๆด้วยนะคะ ทาลงไปแล้วมันไม่แห้งเนาะ
อืม
เออ มาเลยจ้า มาเลยจ้า
มันเนียนไปกับผิวเลยเนาะ
หอมไหมคะ
หอมมากค่ะ หอมแบบหอมจึ้งหอมติดผิวนะคะ
วันนี้กินทาโร่ไหมคะหมดก่อนได้ไหมคะแม่
เออเอา
<laughs> หมดก่อนหมดก่อนหมดก่อนหมดแก้วก่อน
หมดก่อนวันนี้วันนี้จะไป
หมดแก้ว
อาจจะยังอาจ
อิตาเลียน
ก่อนนะฮะ
จะยังเดี๋ยวลง
โอเคฮะโอเคฮะ
วันนี้ไม่กินทาโร่วันนี้จะกินสปาเกตตี้
อ่ามันจะฟุ้งใส่หน้ากันไหมคะ
อื ม เอ่อทาโร่มีครับพี่ผัดไทยครับตอนนี้ <laughs> พี่ผัดไทยห่อไข่
สำหรับใครนะคะที่แต่งหน้าทารองพื้นทาแป้งไปแล้วนะคะ หน้าฉันคอใครนะคะ เอานี้ไปทาตัวนะคะ มันจะได้เท่ากันนะคะ
พีพี จบเฟรมโอเค
เอาเฮ้ยจังไรล่ะบะเนี่ยเอาเยอะมากพี่
เอามา เหยียบเอากันครับเหยียบเอากัน
เยอะมาก เอ้ยบอกดีๆ
หยบเอากันแปลว่าอะไร
เหยียบเอ่อ อ่าแปลดิ
เดี๋ยว ขขยับแบ่งพื้นที่กันอะไรประมาณนี้ค่ะ
<laughs> ขยับแบ่งพื้นที่กันแบบ
โอเค
เอ๊ะ
<laughs>
พี่หนอนเอแล้ว
ตั้งแต่กล่องแล้วพี่
อุ้ยสวัสดีหนึ่งพันคนจ้า
<laughs> ตั้งแต่กล่องแล้วนะ
หนึ่งพันคนแม่สี่สิบขวดสุดท้ายจะหมดหรือเปล่าต้องหมดนะ
โอเคครับโอเคครับ มามามาจำนวนจำกัด
ลดขนาดนี้แล้วจาก เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เหลือ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท บางท่านได้ หนึ่งเจ็ดเก้า บางท่านได้สองสองศูนย์
ครับผม
นะคะ
ราคาไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่คนจะกดได้นะจ๊ะ
กดโค้ดส่วนลดเด้อจ้าเด้อพี่น้อง
อ่า คือคุ้มมากๆมันแบบเขาทดลองให้ใช้ฟรีนะแบบว่าเนี่ย
อุ้ยมันบตีสีดำอีหลีด้วยดิ นี่
ไม่ติดเสื้อหรอ
ใช่
ต้องต้องลองทาหน้าแล้วซบไหล่ดูค่ะ ว่าจะติดไหม
เอาเมคอัพหนูละคะ
<laughs>
คือ เนี่ย เนียนเลยนะคะ
นี่นาฬิกาไงนาฬิกาอ๋อขาคนละฝั่งใช่ปะ
ทางคนละฝั่ง
อ๋อ อันนี้ดวงผมเนี่ยไม่ติดเนี่ย
สั่งแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ใครสั่งได้ราคาเท่าไหร่บ้างครับใครกดได้ราคาเท่าไหร่บ้าง
ไปจ้า
มาบอกกันหน่อยเด้อ
ไปจ้า กดไปแล้วนะคะ ถึงแล้วสามารถรีวิวในตะกร้าได้นะจ๊ะที่รัก มาเลยค่ะอุ๊ยสองแสนใจจะมาหรือเปล่า
ขนาดแบบ พกพาด้วยนะแบบว่าสีสวยมาก นานุน่ารักคุกิ
หกสิบกรัมนะคะ หกสิบกรัมนะคะ
ครับผม
สี่สิบขวดสุดท้ายวันนี้จากเก้าร้อยเก้าสิบ
มา
บาท เหลือ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท กดโค้ดส่วนลดบางท่านได้ สองสองศูนย์ บางท่านได้ หนึ่งเจ็ดเก้า
อืม
นะจ๊ะ เลิศมาก ถือว่าขายเอาม่วนนะคะขายเอาจอยนะคะ
ไข่เอาม่วน
I love TikTok Thailand I love TikTok application in the world I love คุณน้ำหวาน
สวัสดี ค่ะน้องโน
ซี อี โอ in the world
<laughs>
อะไรนะ
ชอบชอบ
<laughs>
ชอบชอบ
อ๋อเหรอ
มามาครับมาครับสี่สิบขวดสุดท้ายครับ
มันก็ขิงไงทำไมจะพูดไม่ได้ว่ามันดีอ่ะ
เออ
อื ม
น้องก็สองคนเขาไลฟ์แล้วมันเลิศ
อ่า
จะหมดหรือเปล่า <laughs> อ่ะโอเคครับฟังเดี๋ยวฟังทีโอกันนะครับ
ไม่หมดก็ไม่เป็นไรมีวันหนึ่งออเดอร์
เออ
อืม
เอาก็บอกมาพูดอะไรถึงเธอเป็นไงอ่ะ
<laughs>
อันนี้ขอพูดห้าเด้อ
อ่า
เด้อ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 ใครหมดบอเดอร์มาครับมาครับมาใครหมดบอเดอร์
นี่มัน
ไปจ้าพี่น้อง
มามาแม่แม่ครับจัดไปฮะของดีจริง
ผู้ใดไหวผู้
นี่
อ้าวใครบอกพี่ตาแล้ว
นั้นใดเด้อนะคะตะกร้าไม่ขึ้นอ้าวเหรอแม่
กดเดี๋ยวก่อนเออ
ปักหมุดแล้วนะคะ
มาแก้ปะนี่
ปักหมุดแล้วนะแม่
ตะกร้าตะกร้าครับ
เอา เอานาฬิกามา
ตะกร้าขึ้นหรือเปล่าฮะ
หยิบจากข้างบน
กดได้ไหมฮะ
นาฬิกา หยิบจากข้างบน
มาค่ะมากำลังมารัวๆนะคะ
อุ้ยพี่ตาไป support น้องอยู่ข้างหลังเร็ว
อ่า
อ่า
เมื่อกี้ถ้าไม่มานี่พี่โดนกินปลาจนเน่าเลย
มาถึง มาถึงทำงานเลยนะ
นะ
I love คุณนาวิต้าซี
มาครับเย
อี โอ the best in the world ไป
้ มาแล้วครับมา
มาแล้วค่ะนี
สวัสดีนะครับทุกคนครับสวัสดี
่
อืม
ครับ
อ่าที่รัก
นี่ถือกระเป๋ามาเลยเนี่ย
อ
ดูนี่นะ
อ่า
๋อ
อ่า
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ในไลฟ์น้องนะ
ที่รัก ที่รักกันในงานด้วย
นี่
ขอร้อยแชร์เดี๋ยวจะเปิดให้ในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ฮะ
อ่า
ตัวนี้
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เขาคือสมาร์ทวอทช์นะฮะ
อ่าอ่าอ่าแบบนี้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 
ครับผม
ที่ทำได้ทุกอย่าง
โอ้โหมีน้ำมาด้วย
เออเออ
นี่เป็นอย่างนี้นะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นค่ายผลไม้เท่านั้นเอง
อ่า
อ่าค่ะค่ะ
เขาไม่ได้อยู่ในระบบนิเวศนั้น
แต่เราผลิตโรงงานเดียวกับลำไย
อ่า
แล้วก็เสี่ยวเออร์
อ่า โอ
ใช่
อ่า
้
อ่าอ่าอ่า
โรงงานเดียวกันหมด
เข้าใจ ตัวนี้นะครับเขาต่อได้ทั้ง
เอาเปิด
iOS ทั้ง Android เขาวัดได้นะครับ
ครับผม
การวิ่งวัดการเต้นหัวใจวัดความดันวัด
ค่ะ
ระดับออกซิเจนในเลือด
อ่า
คือทำได้ทุกอย่างนะครับเหมือนสมาร์ทวอทช์นะครับนี่แล้วตัวเรือนเขาเป็นอย่างนี้
อ่าอ่า อ่า
โอ้
เป็นไง
สวยมาก
นี่
ครับผม
เป๊ะเลยอ่าเป๊ะเลย
นี่ นี่
อุ้ยสวยนะคะหรูหรามาก
เปิดได้เลยไหมครับพี่
แม่เราเหลือกี่เออ
ดูหรูดูหรา
ตัวนี้น่าจะไม่ได้เพราะมีตัวที่ชาร์จ
ร้อยแชร์แล้วเหรอ
ร้อยแชร์หรือยังฮะร้อยแชร์
มันน้อยยัง
เอาตัวนั้นไม่ได้ชาร์จไม่ได้
หรือยังฮะ
เดี๋ยวต้อง
ชาร์จ
ร้อยแปดสิบแปดแชร์แล้วใช่ไหมน่ะแมนบอ
รีบกดแชร์
ไม่แบบตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่
กดแชร์กันเยอะๆนะเพราะเดี๋ยวเราจะเปิด
โอ้ยบอแมน
ตอนนี้
ให้ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้า
แปดสิบแปดแชร์อยู่
ขอร้อยห้าถึงร้อยห้าสิบแชร์ปุ๊บเปิดเลย
ร้อยห้าสิบแชร์มาแม่
มาครับมาครับมาครับ
สองร้อยเท่าไหร่นะเมื่อกี้ลืม
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้านะครับสองเก้าเก้าเปิดราคาเลยไหมพี่เปิดเลยนะ
ฮะ
เปิดเลยนะต้องรอร้อยแชร์ก่อนไหมหรือยังไง
ขอ
เดี๋ยวเอาไปชาร์จก่อนแป๊บหนึ่ง
ขอ ขอร้อยห้าตอนนี้เขาแปดสิบแปดขอไปถึงร้อยห้าสิบเปิด
อ่า
ตอนนี้ร้อยสิบเจ็ดแล้วนะคะร้อยสิบเก้ามาร้อยยี่สิบเอ็ด
เลย ตายแล้ว ทุกคนอยากได้สมาร์ทวอช
อ่ะ
มา ร้อยร้อยยี่สิบห้าร้อย
พีพีไปกดแชร์เองหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ย
อ๋อนี่ชาร์จ
ขอทิชชู่หน่อย
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
ไปแล้วชาร์จไปแล้ว
พี่หยิบทิชชู่หน่อย
เออพี่ไปอ่ะพีพีไปแล้วสิบแชร์
ครับ เฮ้ย
ครับ
ไม่มี
ครับ
เช็คได้นี่มาฮะมาฮะอยากเปิดนาฬิกาครับให้พี่ๆใช้อยากให้นาฬิกา
เออ
โอ้ดีลองเลย
เฮ้ยโห
นี่
เท่เลยอ่ะ เท่เลยพอดีแขนผมว่างด้วย
มันคือสมาร์ทวอทช์นะครับเพียงแต่ว่าทำได้ทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ในระบบนิเวศนั้น
ถึงหรือยัง ร้อยห้าสิบถึงหรือยั
แล้วถึงได้ยังครับนี่กดแชร์นะครับกดแชร์นะครับ
ง ส่งเสียง
ผมใส่ถูก
ส่งเสียง
ราคานี้ดีมากนะครับ
ซื้อเลยค่ะซื้อเลยค่ะรีบกดเลยค่ะ
ร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วค่ะ มา
อ้าว
มา ใส่
เปิดแล้วนะถึงแล้วเหรอ
อยากได้นาฬิกาค่ะกดเลยค่ะ
อย่าถึงยัง
ถึงยัง
ถึงยังร้อยห้า
อันนี้อะไรหรอ
ร้อยห้าสิบถึงแล้ว
สิบใช้ยัง
ใช่
จิไหนอ่ะ
ตอนนี้หนึ่งแสนห้า
ใช่หรอ
อ่า
หมื่น
คิ
ใช่ใช่
แชร์แล้วค่ะ
มิโมโต้คิมิ
นี้
อ่า
โมโต้
ประเด็น ลืมไปแฝงไว้ที่บ้าน
อ้าวร้อยห้าสิบแชร์แล้วเหรอ
ร้อยห้าสิบแชร์แล้วโอ้โห
อ้าวพี่เจนี่
อ่ะ รวม
บอกเลยนะคะตลอดการไลฟ์ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงครึ่งเราจะมีของ
ใส่แล้วหล่อเหมือนพี่โนบิตะ
เออ
ราคาแปลกๆมาตลอด
อ่า
อ่าได้ครึ่งหนึ่งอาจจะยัง
เราเปิดให้สิบอัน
เสียใจอ่ะไม่น่าไปยืนเลยอ่ะ สูงใกล้ๆเคียงกันครับอย่างน้อยเราก็สูงใกล้ๆเคียงกัน
อ่าอ่าอ่า
ใส่แล้วเท่แล้ว
อ่า
ใส่แล้วแอคนะครับ
ใช้ได้ใช้ใช้ได้เหมือนกันใช้ใช้ได้
ครับผมมานี่
ดูสิ
สไลด์โชว์
แล้วต่อง่ายนะครับต่อง่ายต่อกับโทรศัพท์ได้ตั้งเตือนได้
นี่
อ
มี
เฮ้ย
่า
notification
มันไหลเลื่อนมากนะ
คุณหมอมากที่ซื้อซื้อให้
ทัชสกรีนเขารื่นนะ
อ่าลื่นลื่นอยู่ความเร็วนะฮะ
ไปจัดการ
รื่นเลยแหละ
เนี่ย
เลื่อนปลื้ดเลื่อนปลื้ดนะนี่
เธอเริ่มรู้ใช่ไหมเธอทานยังไง
ไม่สะดุดเลยนะครับ
ไม่ใช่ลื่นนะรื่นเลยแหละ
อ้าวเนี่ย
เออ
อ่า นี่
เท่าไหร่นะคะบอส
อ่ะมา
เดี๋ยวเราเปิดให้สิบอัน
อ่า
อ่ะ
กดให้ทัน
กดให้ทันนะง้างนิ้วเอาไว้เลย
อย่ากดก่อนนะถ้ากดก่อนยกเลิกนะอย่ากดไว้ในตะกร้านะ
อย่าเพิ่งกดนะครับยัง รอก่อนนะ
เปิดแล้วค่อยกดราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคา
ไหน
ได้ปะ
นี้ซื้อก็ได
บอก
อ๋อ้
ไม่ซื้อก็ได้ค่ะ
มันยังไม่เจาะรู
เออ
ซื้อเถอะมันคุ้มมากจริงพี่ซื้อเถอะพี่สองเก้าเก้าเองผมกดก็ได้นะเอาจริง
พีพี พี่เห็นนะว่าพีพีกระซิบให้น้องช่างแต่งหน้าไปกดให้อ่ะ
เออ เอาเรามาวัดการเต้นของหัวใจกันดีกว่าว่าโกหกหรือเปล่านะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องยูกินับนะ เมื่อไหร่ก็ได้ห้าสี่สามสองพี่ค่อยกด
อ่า
แล้วแต่กี่
อ่าเดี๋ยวใครพร้อมนะคะกดหนึ่งมาแม่ ใครอยากได้ใครไวคนนั้นได้สิบอันแรกเท่านั้นกดหนึ่งมาแม่
อืม
เราวัดการเต้นของหัวใจกันนะ
เออ กดหนึ่งมารัวๆแม่
กดหนึ่งกดหนึ่งหนึ่งมาแล้วครับหนึ่งมาแล้วครับ
อ่า
ก็จะเริ่มทำงานเสร็จแล้ว
หัวใจเต้นผิดปกตินะฮะเพราะว่า <laughs> น้อง
พี่ยังไม่เป็นโทรโข่งเหรอ
พร้อมนะคะ
เก่งมาครับ
ห้า สี่สาม
สามสอง
สองหนึ่ง let's go ไป
ไปเลย
สิบอันแรก
สิบอันแรก
ไป
ขาแรกเลย
หาไม่ได้แล้วนะแม่สมาร์ทวอทราคานี้ไม่มีแล้ว
ไม่ใส่แบบโดแหละดูนะกระเป๋าเท่
ไม่มีที่ไหนถูกขนาดนี้แล้วแม่คุณภาพขนาดนี้ทัชสกรีนรื่น
ได้ไหมหาหมดไหมหมดไหม
หมดหรือเปล่า
ๆเขาบอกว่าบเอ่อ
เหลือสามอันสุดท้าย
สามสุดท้าย
สามอันสุดท้ายโอ้ไวมาก
หมดแล้ว
ไวมาก ไปนะครับอันนี้ผมใส่กลับบ้านเลย
เอาไปเลยลูก
เอ้า
เฮ้ย
จริงไหมเนี่ยพี่
จริงสิ
ไม่ทันเหรอคะไม่ทัน
โอซีโอใจปั้มมาก
ไม่ทันรออีกครึ่งชั่วโมงมาใหม่
อ่าเดี๋ยวเรามีมาอีกนะ
อ่าเดี๋ยวมีมาอีกนะคะแต่ตอนนี้อาจจะยังต้อง
มีพยานครับ
เออ
รอนะคะใครอยากได้ใครไม่ทันต้องรอนะคะแต่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ
ครับผม
ไม่ทันแม่รอใหม่รอใหม่แม่รอใหม่รอใหม่ในไลฟ์นี้มีอีกแน่นอนแต่ต้องรอนะคะ เออ
ไม่ทันเลย
เอาสมกับกุหลาบ
บอกแล้วว่าให้เตรียมมือไว้ไว้ไว้เด้อแม่เด้อ
อืม เอามันใส่อย่างนี้
สมกับกุหลาบ
คือว่าโรงงานเดียวกันกับที่ผลิต
ได้สองเก้าห้าอุ้ยคุณพี่กดทันเลิศมากขอบคุณนะคะ
ผลไม้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กดแล้วอย่าลืมยืนยันนะคะ เพราะจบไลฟ์ถ้าไม่ยืนยันปุ๊บก็จะเป็นราคาเดิมทันที
มีเก็บปลายทางด้วยนะครับ
สามแสนใจมาหรือเปล่านะ ไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวรออีกนะแม่นะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ไม่ทันเดี๋ยวรออีกนะจ๊ะ
นี่โคตรเท่ โคตรเท่พี่กี้เท่จริง
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะกดไลค์ไปรัวๆ กดไลค์รัวๆ รอสินค้าตัวต่อไปรอความ
เท่จริงของจริง
Amazing ว่าจะมีอ่ามาละ
อ้าวมาแล้วฮะ
สบู่โสม
อ่า
สบู่โสม
เนี่ยเห็นสมสมนะคะเป็นอันอยู่เลยไม่ใช่ราก
สบู่โสม
เดี๋ยวพี่น้อง
ผักชี
ซี อี โอ ห้ายานพวกคุณว่าไส้โสมอีหลีโสมอีหลีอีหลอนะคะ อยู่ในก่อนสบู่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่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  เออ
แล้วนี่แล้วสบู่โสมตัวนี้มีมีโอเป็นโสม
สมจริงสมจริง
โสมจริงๆนะคะ
จริงมีเป็นโสม
มาเป็นมาเป็นเอ่อลากเลยละฮะ
แล้วก็มีที่ตีฟอง
ไม่ใช่รากผักชีนะคะโสมค่
อ่า บอแม
<laughs>
ะ
นพักซี่เด้อพี่น้องเด้อโสมเด้อ
ใช้แล้วผิวแต่งตึง
ก็เหมือนจริง
อ่า
น้องน้องยูกิลองดม
อ่า
ใช้แล้วผิวผิวเต่งตึงนะคะ
ผิวแต่งตึงผิวกระจ่างใส
ไม่เอาไปลวกน้ำร้อน
มีแฟนน่ารักเหมือนยูกิอ่า
ทานนะ อ่า
ใช้แล้วบอกเลยนะคะว่าตัวนี้ใช้แล้วมีแฟนทันที
อ่าอุ๊ย
เพราะแต่ก็
ยังไงฮะ
อุ๊ย
ยูกิบอกกลับไปถูก
อ่ะ
ขอใช้
อ่า
ง่าย
เอ้ย
ฝากเข้าไปช่วยเชียร์หน่อยลูกแล้ว
วันนี้มีเซรั่มไหมคะบอสเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวรอนะคะนี่
ยังไม่ช่วยเชียร์หน่อยลูกแบบนี้เลย
มีครับมีครับ
สบู่โสมนะคะ ใช้แล้วหน้าเต่งตึงหน้าเด็กเออ
อ่า ใช้ ใช้แล้วมีแฟนเลยซีโอบอกว่าใช้แล้วมีแฟนเลย
ทำไมอยากมีแฟนเหรอ อ๋ออยากมีแฟนเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขัดเลยนะ
ตัวตัว
เดี๋ยว
ขัด
นี้ก้อน
ต้องขอซี
เลย
เท่าไหร่
เดี๋ยวต้องขอซีโอไปใช้สักร้อยก้อน
ขัดเลยนะ อ่ะได้
อ่าได้อ่ะขอก่อนนะคะมาใช้บอสบอกว่าใช้แล้วมีแฟนทันที
โสมนี่มีเป็นรากเป็นตัวโสมเลยนะคะ
เออ
อ่า
ใครอยากผิวผุดผ่องเหมือนแดจังกึมนะคะ ตัวนี้เป็นโสมเกาห
อ่า
<laughs>
ลี
เลิศปะ
โอเคโอเค
อ่ากระชับรูขุมขนขาวใสนะคะ
ครับผม
ช่วยลดกระฝ้า จากราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะ
อ่าเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ครับ
เท่าไหร่คะวันนี้เท่าไหร่ มาให้เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบา
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ท
ถ้าเขาพร้อมให้พี่ตะข่ายแบบเอาไว้ขัดผิวด้วยไหม
อันนี้คือโสมจริงๆนะคะ
ใส่น้ำขัดได้ปะ
ไม่ใช่รากผักชีหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะ
<laughs>
สมแท้สมว่า
โสมอีหลีอีหลอโสมแท้โสมบา
เดี๋ยวนะให้ห้าสิบก้อนเท่านั้นนะ
สมผม
เพราะบริษัทขาดทุนหนักมาก
ห้าสิบก้อน อ่า
อ่าน่าจะขาดทุนจริงค่ะดูจากดูจากพาราแล้วก็
ดูจากแพ็กเก
ดูจาก
คุณภาพแล้ว
จเจิ้ง
นี่
แพ็กเก็ตแล้ว
แพ็กเกจจิ้ง
แพ็กเกจจึ้งแล้วก็มี
ใส่ตะข่ายแบบ
ตะข่ายตีฟองให้ด้วยนะจ๊ะแม่แม่จ๋าใครอยากหน้าเด็กหน้าตึงนะคะ
ตีฟองตะข่ายตีฟอง
ผู้ใดที่หน้าเหี่ยวหน้าย่อนคอยหน้าเทานะคะ
สงสัยนั่งแล้วไม่มันยืนยืน
ใครที่หน้าเท่า
ซื้อไปใส่อ่า
เอ อ
ไม่นะคะ เจ้าของแบรนด์เราเอ่อหน้าเด็กอยู่แล้ว
เจ้าของไม่เท่านะพี่ โอ้ โห
เก็บปลายทางแม่ลองกดดูน่าจะมีนะคะ
เก็บปลายทางได้ไหม มีครับแต่อย่าตีกลับนะครับผมอย่าตีกลับนะครับ
มีจ้ามีจ้า ขอบคุณของขวัญนะคะขอบคุณของขวัญค่ะน่ารักมาก
ขอบคุณนะครับ
ไปจ้าโสมิลีเหรอค่ะพี่น้องโสมิลีเหรอ
มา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 
ว่าเป็นหลาดพักซี่นะพี่น้องเด้อโสมจริง ๆนะคะ ใครที่อยากหน้าเด็กนะคะ ผู้ใดหน้าเหี่ยวหน้าเฒ่าหน้าย้อนคอยนะคะหน้าหน้าหอยหน้าย่านพี่น้องโกดมาก
เออ ยืนแล้วนะครับ ตอนนี้ คนขายยืนแล้วนะครับมา
ไม่มันมันเห็นไม่ชัดไงคะเพราะว่าเออ
ยี่สิบ
ราคานี้ถูกมากๆนะ
กี่ก้อนนะพี่ยี่สิบก้อนใช่ไหมครับ
ห้าสิบก้อน
ห้าสิบก้อน นะครับห้าสิบก้อนนะครับ
สิบก้อนเท่านั้น ห้าสิบก้อนเท่านั้น เพราะว่า ซี โอ ตอนนี้ขาดทุนหนักมาก
ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับโปรโมชั่น
ถือว่าเป็นโปรเปิดตัวให้แฟนๆกันแล้วกันนะคะ
รากผักชีก็มา
เอาถ้าถ้าเธอพี่น้องคิดเด้อ เออ
เห็นแล้วแบบคิดอยากกินก๋วยเตี๋ยวจริงๆเนาะ
แล้วกลิ่นกลิ่นหอมมากเลยนะคะกลิ่นหอมแบบ เออ มีตะข่ายตีฟองให้ด้วยนะคะ เพราะปกติแล้วราคาเนี้ยไม่มีให้แน่นอน
เหมือนปลาหมึก เหมือนปลาหมึกไหมทุกคน แต่โสมจริงๆนะพี่ นี่
สั่งแล้วขอบคุณมากค่ะ
เห็นไหม เป็นรากเลยนะ
แม่คุณแม่เสียงดังไปค่ะ
คุณแม่บอกว่าจะมาขายโสมช่วยไหมครับคุณแม่
คุณแม่เป็น เอฟ ซี เอ่อ ซี โอ นาวิต้านะคะ
คุณ
เก็บไปทานได้นะจ๊ะแม่แม่จ๋า
คุณ คุณแม่แลดีใจนะฮะ
กดแล้วค่ะสองก้อนขอบคุณมากค่ะ
ผม ผมว่าแล้วทำไมไลฟ์นี้คุณแม่ตามมาด้วยตลอดเลยนะคุณแม่มาดูซีโอนะครับ
บอกเลยว่าไลน์นี้นะคะ ใครใครไวใครได้นะคะ วันนี้
ครับผม
สำหรับสินค้าของเรานะคะ มีความ Amazing รออีกเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ย้ำอีกครั้งนะคะ ไม่ใช่รากผักชีนะคะ พี่น้องจ๋ามันคือโสมนะคะ พี่น้อง
รากผักชี
อย่าอย่าเอาไปใส่แกงจืดนะคะไม่ใช่ค่ะ
สองนะสองแท้จากเกาหลีเลยนะสอง
โสม
อ่าจากเกาหลี
เกาหลี
แท้ๆโสมแท้ๆจากเกาหลี
เขาบอกว่าถูแล้วเป็นดาจากึมเลย
เออใช้แล้ว
<laughs> ขัดผิวแล้วขาว
ใช้แล้วเป็นสาว made in Korea เออ เหมือนสาวโคเรียเลยแหละ
อ่า
ตอนนี้เหลือยี่สิบก้อนสุดท้าย
เออ
ยี่สิบก้อนสุดท้าย
นะ
ยี่สิบก้อนสุดท้าย
ครับ หมดปะมาหมดปะหมดปะ
แม่เร็วๆแม่เร็วๆแม่
ใครกดได้กดเลยนะคะ
ไม่งั้นไม่ทัน บอสซันบ่ได้อีกแล้วเด้อราคานี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
นี่มา เมียน
มา
เบิร์ดเลยดิ
จากเก้าร้อยเก้าสิบด้วยนี่ราคานี่ เจ้าของโรงงานเพิ่นขาดทุนเลยเด้นี่ ซี โอขาดทุนแล้ว
อยากให้ใช้ของที่ดี ใช่ที่เขามาลดโปรในรอบนี้
ค่ะ สำหรับใครนะคะที่หน้าเท่าหน้าเหี่ยวหน้าหย่อนคล้อย แล้วก็หน้าแล่หน้าดำนะคะ มีฝ้ามีกระนะคะ เอาไปใช้ค่ะพี่น้องค่ะ
มา
เมียบอก
เมื่อยเมื่อยเอามา
บูธขนาดนี้หนึ่งพันท่านไม่กดพลาดมาก
มา
ยี่สิบก้อนสุดท้าย
สิบหกก้อนสุดท้ายแล้วค่ะ
สิบหกก้อนสุดท้าย หมด แล้วหมดเลย
let's go let's go let's go let's go
หมดแล้วหมดเลยแล้วแล้วแม่อย่ามาพิมพ์ทีหลังนะว่าแม่ไม่ทันค่ะลูก
แม่ไม่ทัน
เข้ามาช่วยขายแคนดี้พิง
ใน
เออ
ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ
ถ้าหมดร้อยกระปุกประกาศพรีเซนเตอร์เลย
บูธ
เฮ้ย คนลุกเลยนะฮะ
หมดร้อยกระปุกประกาศพรีเซนเตอร์เลยน้อง กับน้องยูกิไม่ได้หรอกใครเลิศกว่าทุกคน
ไอ้
อุ้ย
พูดยิ่งขนลุกเข้าไปใหญ่ยืนแอคเลยดี ไหมเนี่ย
I love ซี อี โอ คุณน้ำหวาน the best in the world
ยืนแอค โอ้ยยืนแบบเดินแบบแล้วฮะ
I love คุณนาวินต้า
ได้ไหม
ซี อี โอ the best in the world
ครับผม
บอกว่า
เป็นซี อี โอ ที่ใจดีสุดในโลกฮะ
ขอร้อยกระปุกให้น้องๆนะคะ ประกาศพรีเซนเตอร์เลย
ค่ะ
ความจริง
สิบก้อนสุดท้าย
สิบก้อนสุดท้าย แม่หนึ่งพันคนเอาสิแม่
ความจริงยังไงเราก็เอายังไงก็น้องอยู่แล้วแหละแต่โชว์ศักยภาพ
ผมได้กระดิ่งแล้ว
เออ
ครับผม
มาดูกันว่า
ขอหนึ่งร้อยกระปุกแคนดี้บิง
อ่า
วันนี้โชว์เซ็นสัญญาประกาศพรีเซนเตอร์ค่ะ
อืม มีมีภูไหมเนี่ยพี่โอ้
คนลุกแล้วค่ะ คนลุกแล้ว
อ่ะอะไรพวกพี่โชว์
จริง
อ่
หน่อ
เอามามา
ย
า
มามา
มาแล้วค่ะ
มามา
เอง
เอาสบู่เหลือสิบก้อนสุดท้ายแล้วฮะ
อ่าจะบูจะบูอ่าจะ
เหลือสี่
สบู่
บูอ่ะ
ก้อนสุดท้ายแล้วค่ะ
สี่ก้อนสุดท้ายแล้ว
คือขั้นสุดท้ายแล้ว
สี่ก้อนสุดท้ายครับมาแม่แม่ช่วย
อ่า
สามก้อน
หน่อยแม่
สามก้อน
ทำก้อนสุดท้ายแล้วแม่ จะได้เซ็นแล้วเซ็นปากกา จับปากกาแล้ว
แล้ววันนี้นะแคนดี้บิงถูกที่สุด ปกติเราขายในทุกไลฟ์เดี๋ยวจะมีคนมาวงไปอีก
อืม
ไลฟ์นี้เราขายห้าเก้าเก้าเชิด
หมดแล้ว
โซเอาค่ะ
ใส่
โซเอาแล้วครับ
ก็จ่ายมา
ว้าว
เชื่อที่ต้องมา
อ่าเดี๋ยวเราจะจัดโปร
โอ้ มา
Candy Blink นะครับ
ไปแล้วครับ
Candy Blink อ่าวาง
ครับผม
แคนดี้บริงนะคะม
เลย
มา
า
Candy Blink นะครับ
คุณหน้าคุณตาอยู่แล้ว
คือ
เออ
ตัวนี้
วันนี้วันนี้ที่จริงอ่ะอันนี้อันนี้ขอบอกตามความจริง
ครับ
เราเปิดเจ็ดเก้าเก้านะคะแต่พอดี TikTok อ่ะเขาเขาเห็นว่าเราเป็นไลฟ์ใหญ่มีน้องยูกิกับน้องพีพีนะคะเออเป็นพรีเซนเตอร์ที่กำลังเซ็นสัญญาเขาเลยมีส่วนลดมาให้ออเดอร์ละสองร้อยบาท
อืม
เพราะฉะนั้นแคนดี้บิงจากปกติ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ วันนี้ TikTok จัดให้จาก เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ที่เราเปิดในทุกไลฟ์วันนี้เหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
นี่
แล้วถูกที่สุดในบรรดาที่เราขายมาไม่เคยมีราคานี้มาก่อน
นี่คือรานี่คือราคาที่ดี
โอ้
อ่า
ที่สุด
โหเป็นเกียรติมากอะเป็นเกียรติมาก
ขอร้อยกระปุกเท่านั้นประกาศสัญญาพรีเซนเตอร์ค่ะ
ร้อยกระปุกนะ เอ๊
เอาอย่างนี้แม่
เดี๋ยวขายก่อนนะแคนดี้อ่ะ
อ่ะ
ว่ายังไงก่อน
พร้อมเลยครับพร้อมเลยครับพร้อมแล้ว
อย่างที่พี่น้องทราบอยู่แล้ว แม่แม่พี่พี่ทราบอยู่แล้วว่า
อืม อืม
คุณสมบัติของเขานี่ดีเลิศอยู่แล้วนะคะ
อ่า
ถ้าแล้วปังถ้าแล้วหนาเศร้าแหล่ถ้าแล้วหนาเศร้าเถ่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดที่หนาเท่าหนาแหล่นะคะ
ทำไม energy ขึ้นมา
เอาไปใช้ค่ะแม่
โอเคครับผม
จากปกติถูกที่สุดที่เคยขายมา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับผม
วันนี้ถูกกว่าเก่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะไลฟ์นี้
นี่
ไลฟ์เดียวเท่านั้น ขอหนึ่งร้อยกระปุกค่ะ
ใช่
มาครับมาครับ
แล้วแคนดี้บลิงนะครับนี่เห็นไหมเนื้อครีมเขาเป็นแบบนี้
ถูกที่สุดแล้วนะครับในไลฟ์นี้นะฮะ อ่
เอ
เอ นี่คือเนื้อเจลและเนื้อครีมแยกออกจากกัน
อ
เนื้อแบบนี้ตอนนี้มีแบรนด์เดียวในเมือง
นี่เป็น
อ่
ไทย
เอ
ใช่เป็นนวัตกรรม
า
อเอาสิ
ของแคนดี้บิงเท่านั้นนะครับแล้วมันทำให้เนื้อเจลแบบนี้มันทำให้การบำรุงลงผิวเนี่ยมันล้ำลึกแล้วก็ลงผิวได้ดี
ครับผม อ่า ครับผม
มากกว่าครีมทั่วๆไปนะครับ เพราะพวกโมเลกุลเล็กต่างๆเนี่ยเขาซึมลงผิวได้ดี
ค่ะ
ครับผม
มาก ครับ มันเลยเป็นครีมที่สามารถเติมเต็มด้วย คือทำให้ทำให้แบบว่าร่องแก้ม
เขา ครับ
ร่องตาอะไรเงี้ยมันฟูขึ้น
อ่
ค่ะ
ในขณะที่สามารถที่จะบำรุงในเรื่องของกระและฝ้าด้วย
า
หลายคนบอกว่าหน้าฟูขึ้นหน้าดูเด็กขึ้น
ครับ
ค่ะ
หลายคนบอกว่ากระและฝ้าเนี่ยจางลง
ครับ
อ่
อันนี้ต้าไม่ได้พูดเอง
ผม
า
นะครับ ดูอยู่ในตะกร้าได้เลย
ดูจากหน้าซี อี โอ ครับเนี่ยดูจากหน้าซีอีโอ
หน้าซี อีโอ
ใช้เป็นประจำ
แล้ว
แล้วก็
อยู่แล้ว
ใช้เป็นประจำอยู่แล้ว
รีวิว
ใช้ตลอดนะใช้ตลอด
ด้วย การันตีแล้วนะพี่ดูเนี่ยจากหน้าซีอีโอครับพี่ๆครับแม่ๆครับ
นะอันนี้คือใช้ดีมากนะครับ เป็น
บอสคะใช้ตอนไหนบ้างคะ
ครับผม
ใช้ได้เช้านะครับ แล้วก็ก่อนนอนเลย
อ่
เออ
ใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์เลยนะครับ
า อ่
ใช
แล้วเวลา
า
่
ทาแล้วเนี่ยนะครับ ทาแล้วเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูนะ
ครับผม
เนี่ยพอทาลงไปแล้วเนี่ยนี่เขาจะเป็นเนื้อเจลอย่างนี้นี่นี่
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ให้ดูนะดูนะนี่เนื้อเจลอย่างนี้นะเห็นไหม
โอ้ ครับอ่า
อ่ะ
โอ้
อ่าเหลือเจ็ดสิบกระปุกสุดท้ายค่ะ
นี่
อุ้ยไวมากแม่
ไปสามสิบแล้ว
เขาแยกชั้นออกมานะฮะ
แล้วเขาแยกเขาแยกชั้นเห็นไหมมันแยกชั้นนะครับ
ค่ะ
ระหว่างตัว snow ที่เราเรียกว่าสีขาว snow เนี่ยนะครับ
ครับผม
แล้วก็เนื้อเจลเนื้อเจลก็จะ
เนื้อเจล
เนื้อเจล
ซึมลงลงผิวก่อน
อ่ะ
แล้วมันซึมเร็วมากนี่คือเย็นเลยนะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บพอทาทาไปนะทาไป
อ่า
เห็นไหมฮะ
นี
ความกระจ่าง่ใสมันคือความขาวมันเกิดขึ้นทันทีนี่ดูสองสองมือพี่
เออ ต่างกันเห็นได้ชัดเลยนะคะ
อ่า <laughs> ดูมือกับแขนผมดิ
ดีจริงค่ะ เพราะเคยใช้แล้วแม่แม่รีวิวฉ่ำมากเลยค่ะว่าใช้ดีมาก
ดูมือกับแขนพี่ดิ <laughs> ดูมือกับแขน
เสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมันมันขาวอย่างนี้นะ
เออ
มันไม่ใช่แค่ขาวอย่างนี้แล้วหายไปอ่ะมัน
ครับผม ครับ
ค่ะ
บำรุงมหาศาลมาก
อ่า
เอ อ
มันบำรุงสุดๆนะ
เขาเขามีเห็ดใช่ไหม
อืม
เขามีเห็ดทรัฟเฟิล
พี่ อ่าก็
เขามีเห็ด
เห็ด
มีเห็ดทัฟ
ทรัฟเฟิล
ทรัฟเฟิ
เฟิ
เห็ดทรัฟเฟิลเนี่ย
ลนะครับผม
ลเออ
ช่วยในการย้อนวัยผิวนะเพราะ
อ่
อ่า
การสร้างเซลล์ผิวใหม่
า
ครับผม
เพื่อที่จะทดแทนเซลล์ผิวที่ตายไป
อ่า
เขามี alpha arbutin alpha arbutin เนี่ยช่วยลดกระลดฝ้า
ครับ
เขามี centella นะครับที่ช่วยในเรื่องของการลดอาการอักเสบลดการแพ้
อ่า
อ่า
นะครับและยังมี niacinamide นะครับช่วยในการปรับโทนสีผิวต่างๆด้วย
สั่งแล้วขอบคุณครับ ครับผม
คือสารสกัดเนี่ยแน่นมาก
นี่
แล้วเราไม่ได้ใส่แบบธรรมดาเราใส่เยอะใส่ใส่จริง
เปิดได้เนี่ย
คุ้มอ่ะคุ้ม
ใส่แบบ
โอ้
คุ้ม
ใช
เติมได้
เหลือเหลือหกสิบขวด
ขว่ด
ว้า
หกสิบกระปุกสุดท้าย
คือมันดีจริง ผมจะได้จับปากกาแล้วครับผมจะได้จับปากกา
แม่
กดได้เลยครับกดได้เลยเพราะวันนี้เนี่ยราคาดีที่สุดแล้วนะครับห้าเก้าเก้าปกติ
กดได้เลยนะครับกดได้เลยนะฮะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทวันนี้จัดเหลือห้าเก้าเก้านี่คือราคาดีที่สุดแล้วกดไปโดยไม่ต้องลังเลนะครับไม่ต้องเสียใจเลยว่ากดไปเนี่ยมันราคาเนี่ยดีที่สุดแล้ว
ครับผม ครับผม อ่า
ค่ะ
อ๋อกดเลยครับ
ไลน์นี้สุดท้ายนะครับไลน์นี้นะครับไลน์นี้ที่เดียวนะครับ
โอ้ถือว่า ถือว่าโปรสุดๆเลยนะคะ
ครับผม
บอสเราน่าจะแทบไม่เหลืออะไรเลยนะคะ โปรนี้นะคะ
อยากให้แบบทุกคนลองใช้จริงๆนะครับ
มาค่ะแม่แม่จ๋ามาเลยจ้ะ
เหลือห้าสิบกระปุก
ครับ
ห้าสิบกระปุกสุดท้ายครึ่งทางแล้วแม่ครึ่งทางแล้วแม่
ฮึบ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 
จากปกติถูกสุดเจ็ดเก้าเก้า
ฮึบ ฮึบ
ไลน์นี้ถูกกว่าเดิมห้าเก้าเก้าแม่ห้าสิบกระปุกสุดท้ายใครไวใครได้หนึ่งพันคนอ่ะลองดูสิหนึ่งร้อยกระปุกมาแข่งกันเลยหนึ่งพันคนใครจะกดทันนะจ๊ะ
มามา มา มา แม่กดเลยแม่
บ่ได้แอบแอ
แม่ กดเลย
บ่ได้ทำทาว่ามันดีแต่รีวิวเราแน่นรีวิวเราจึ้งใช้แล้วเห็นผลจริง
แม่ถ้าปากกดนะ อ่า ครับ
ใครที่หน้าแร่หน้าดำเป็นฝ้าเป็นกระแพ้ง่าย
ครับผม
ผิวมีริ้วรอยผิวแก่นะคะ
ครับผม ผิวแก่
กดไปเลยจ้ะนี่
ครับผมใช้แล้วหายแก่เลย
อ่าใช่ดีขึ้นเลย
จริง ดีขึ้นเลย
เนื้อครีมนะคะเขาจะมีเม็ด snow แล้วก็มีอ่ามีเจลนะคะ พี่น้องก็ต้องตกใจว่าโอ๊ยเม็ดสีขาวๆคีบมาหอดฉันเหรอมันเกิดอีหยังระหว่างทางหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเขาคือสารสกัดนะคะใช่เขาแยกตัวกันแล้วเราก็เกลี่ยได้เลย
เออเขาแยกออกมาเขาแยกออกมา ชั้นเจลจะแบบลงสู่ผิวชั้น
สี่สิบห้าแล้วค่ะ
ชั้นในก่อนนะครับ
สี่สิบห้ากระปุกสุดท้ายแม่
มา
เอาสิแม่หนึ่งพันท่าน
มามามา
ใครทันคนนั้นได้ ไม่มีราคานี้อีกแล้วบอกเลย
ไลน์นี้คือถูกที่สุดแล้วเท่าที่เคยจัด
ใช่
สุดๆ
มาซีโอ
ใช่
พี่น้ำหวานบอกถูกที่สุดแล้ว
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า